ดีครับพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยว มีทานากะ Power Mate นะฮะ รุ่นนี้นี่ผลิตที่จีนนะ จีนเดี๋ยวไปส่งขายญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็กลับมาที่ไทย ตัวนี้มัน Amazing มากเลยนะฮะ มันใหม่พี่ พี่ดูเชือกสีขาวๆก่อน เห็นไหม นี่ซื้อสีขาวเลยนะ ทิ้งมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกยางแยกก่อนตัวหนึ่ง เปลี่ยนลูกยางแยกก่อน เดี๋ยวเราเอาลองไปตัดกันดูนะฮะ ตัวนี้ขาย2เบาๆเลยนะครับ 2990 2990 รวมส่งนะฮะ ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็เพิ่ม200 ลองดูนะฮะ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ทานากะ ผมว่ามันถึงวาระแล้วก็ทิ้งอ่ะ แต่มันไม่ได้เสีย ตัวนี้มันไม่ได้เสียนะ ฮะ เราก็เช็ค เบื้องต้นหมดละ ครับ ตอนนี้ใส่ลูกยางเปลี่ยนลูกยางแยกให้ใหม่ โอเค ใส่ฟองน้ำให้ใหม่ นะครับ 2990 นะ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ทานากะ มันไม่ค่อยเสียนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่ใช้ดีเหมือนกัน ใส่ฟองน้ำให้ใหม่ เดี๋ยวเราลองไปตัดพร้อมกัน แล้วก็ทุกตัวเราก็จะแปะสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ เป็นรับทรัพย์สิริพรีเมียมนะฮะ รับประกัน100 วัน จะได้บ่งบอกว่า เอ้ย ซื้อที่ร้าน นี้มาเว้ย นะฮะ เวลาขายคืนจะได้ เอามาขายได้ถูกที่นะครับ นี่ แปะไว้ที่หาง สวยนะครับ สภาพ 99% เลย ตำหนิอยู่ตรงนี้นี่ มันโดนใบมีดอีกตัวหนึ่งข่วน นะครับ ในกรณีที่ทับถมกันมาในตู้นะ ครับ คันเร่ง เดี๋ยวผมจะแนะนำคันเร่งก่อนนะ คันเร่งเป็นแบบว่า พี่ดูสติ๊กเกอร์หางก่อน นะครับ นี่ถลอกตรงนี้นิดเดียวเห็นไหม ที่เหลือสวยเลย คันเร่งเนี่ย สวิตช์ปิดเปิด เปิดเป็นเลขหนึ่งนะ จำง่ายๆ เปิดเลขหนึ่ง ปิดเลขศูนย์ นะฮะ เปิดคือเลขหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่คันเร่งนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่คันเร่งนะครับ คันเร่งหลักตัวแม่คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะ ตัวนี้คือคันเร่งนะ และไอ้แง่งนี้มีไว้ทำไม มีไว้ล็อกคันเร่งนั่นเอง สมมุติว่าผมอยากจะเร่งที่ 20 20 พอใจความเร็วแค่นี้ ล็อกครับ ล็อก เห็นไหม มันจะค้างที่ 20 แต่สามารถเพิ่มเป็น 30 40 50 ได้ 30 40 50 ได้ แต่ไม่สามารถดันกลับมาได้นะครับ มันจะล็อกไว้แล้วนะครับ มันล็อกไว้ละ นี่เราดันได้แต่คันเร่งมันไม่กลับด้วยนะครับ พอปล่อยปุ๊บ มันจะเริ่มมาศูนย์เห็นไหม เอาใหม่นะ เร่งไป 20 ล็อก นะครับ 30 40 50 ปล่อยก็จะเด้งมาที่ศูนย์ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันนะฮะ ตัวนี้ใหม่ใหม่เลยแหละ ตัวนี้ใหม่เลยแหละ งานก็ไม่หนัก เปิดง่ายด้วย อ๋อ ว่าแล้วทำไมมันเสียงเหมือนจินตลา เพราะว่าใบมีดมันมี อ๋อนี่ไงตำหนิมันอยู่ตรงนี้ นี่ตำหนิมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นะฮะ ตำหนิมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม แต่มันใบมีดที่แถมมามันมี ตัวกันหญ้าพันหัวเกียร์มาด้วยนะพี่เนี่ย นะครับ แต่หัวเกียร์ไม่ได้เป็นไรเลยนะแค่ครอบนี่เสีย คราวนี้ที่ร้านมีอะไรไหมมีแน่นอนนะฮะรุ่นนี้นะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันกี่เฟืองนะ แป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปตัดนะฮะเราก็ต้องเช็คก่อนนะ ตัวนี้ใหม่เลย ใครที่ชอบใหม่ๆนะครับแบบ ใช้ยาวๆ รุ่นนี้ใช้ได้ อ๋อ24 มิลสี่เหลี่ยมมีของนี่ นะครับแต่ว่าผมจะใส่อย่างนี้ไปให้นะราคาถูก2990เพราะว่า มันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะฮะ แต่ถ้าอยากได้หัวเกียร์ใหม่มีเดี๋ยวเปลี่ยนให้เพิ่มตังเข้ามานะครับ แต่ใช้ไปก่อนนะใช้จนมันเสียก็ค่อยมาซื้อก็ได้นะครับมันแค่คือกรอบนอก ปอกข้างนอกมัน นะฮะแต่หัวเกียร์ใช้ได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหานะ กับราคาที่ว่าญี่ปุ่นกับ 2,990 ตรงนี้นิดเดียวไม่ใช่ปัญหาเลย ครับเดี๋ยวเราจะแถมใบนี่ให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ นี่ มันไฮเอตรงนี้แหละเห็นไหมมีตัวแบบหญ้าพันหัวเกียร์ด้วยนะครับ ใบมีดรุ่นนี้เจ๋งมากเลยนะฮะ เห็นไหมเวลาหญ้ามันจะขึ้นมาพันไอ้ตัวนี้มันจะตัดออกให้ เดี๋ยวเราลองสนามลงสนามดูนะครับ ลองไปตัดดู ไปตามกันมาครับตามกันมาครับ ตามกันมาครับ สายสะพายไม่ต้องใส่นะฮะ ตอนนี้ก็ HTD ลูกค้าเอามาทำ มีสนามให้ตัดแล้วทีนี้ มา เปิดสวิตช์ก่อน โอ้ยเสื้อขาวๆ นี่เร่งนิดเดียวเองนะครับเร่งนิดเดียวเองมันมากเลย แจ๋วแจ๋วใครที่ชื่นชอบนะไม่แพงนะฮะ2990มี2ตัว สภาพนี้รุ่นนี้มี2ตัว นะครับ ใคร F ก่อนก็คุ้มเลยแหละพี่2990พี่ว่าใช้5ปีผมว่าเกินนั้นน่ะ มันคุ้มนะคุ้มราคาคุ้มเงินนะ แล้วนี่ใหม่ด้วย แล้วเมื่อกี้เร่งรอบแค่20ประมาณ 20% ตัดสบายเลยโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบทานากะนะครับก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ2990รวมจัดส่งมีใบมีดใหม่มีสายสะพายมีกระปุกผสมน้ำมันมีบังหญ้าให้เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ